เออ เอออุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยตายตาย เอออุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ ตาย จะตายทุกคนเพื่อนชุบทีเพื่อน มาอุ้ย อุ้ยฟันมันฟันเออฟัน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 อ่า คุณถูกทำร้ายไม่ใช่ผมถูกทำร้าย เอาละชุบผมทีชุบชุบชุบอันแหละชุบชุบชุบเออเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวผมจะฆ่ามัน โอเค เอ้ยเอาละ ถึงมีดไปรอเลย มา มา อ่ะตายอีกแล้วตายอีกแล้วคุณ หูตามันมองปากมันมัวมากเลย มันเจ็บไหมอ่ะ มามา
นะโม
อุ้ยอุ้ย ผมอยู่ในเลสโซนนะเฮ้ยอยู่ดีทุกคนผมโดนตีได้ไงวะเนี่ยทุกที โดนตีได้ไง ยืดโดนตี เออว่า เราไม่รอดแน่ต้องวิ่ง เออวิ่งมันไหนวิ่งนะ เราต้องรอรออะไรแหละ มันคือตัวอะไรคนตัวสีดำเอาแหละ เราต้องรีบจุกจูนะ เอาละเดินก่อนนะ การ
เฮ้ยมึงมึงอะไอ้ไอ้คนดูอะ กดกดกด sub ด้วยกด sub ด้วยเออเออมึงอะแหละเออกดด้วยเออมึงอะกูชี้มึง
ที่รอดเนี่ยต้องเดินต่อ เสียงลม ว่าไอ้เสียงลมมันจากไหนไอ้ลมนี่เองไปคนต้องเดินนะแค่เดินถ้ามาปุ๊บรีบวิ่ง ตอนนี้ผมเลือดน้อยมากเลยผมไม่รู้จะตายตอนไหนเนี่ย แอบไปแอบไว้ แล้ว มันอยู่ฝั่งนู้นก็คนไหม เนี่ยมันอ่ะ มันอยู่ประมาณฝั่งนู้นนะแล้วผมเข้าไปมันสึกมันเป็นแบบหน้าจอดำๆนะ โอ้ย เอาละต้องแอบกับแอบแอบ จุดโอเค แอบเป็นแมงมุมเลยนะนะ วิ่งโอเค เดี๋ยวเราจะรอดนะพวกนะ มันอยู่ฝั่งฝั่งนู้นนะเรารอดไปแล้วมันแผนการของเองนะมันคือแผนการเฮ้ยมีสอบใครวะนั่นน่ะเฮ้ยสอบผู้ช่วยนะไปเก็บไปเก็บแล้ว อืมไม่มีใช่ไหม ไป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 ไม่มีไม่มี กูรวยแล้ว เราเก็บของนะ เราเก็บเก็บเก็บ เก็บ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 มันเก็บยากเลยวะเนี่ยเฮ้ยผมจะเข้าไปในนี่อยู่แล้วอ่ะ วัน เต็มเอากระเป๋าเต็ม เรียบร้อยคนนะ เนี่ยคือทางไปเออคนมีทางชี้นี่หว่าเออผมก็ลืมตั้งแต่แรก เออเฮ้ยมันไม่เอามันมีทางชี้มันคือทางเนี่ย มันช่วยผมทำอะไรอยู่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าของคนเขาเอากันได้หรือเปล่านะเป็นการปล้นเหรอนะ เร็วๆเข้ามา วิ่งวิ่งวิ่ง เข้าไปทำอะไรของเขานั่นนะ ฮะ เออคุณทำอะไรของคุณวันนั้นน่ะอยู่ๆก็หยุด เอาเราต้องหาปืนต้องขันปืนเออเราก็คราฟของนี่หว่าคน ของมีแต่เราไม่คราฟ เขาคราฟเป็นยังไงวะเนี่ยมีกล้องด้วยอะคน อืม แล้วสุดท้ายคืออะไรอุ้ยมีชุดด้วยชุดเกราะเฮ้ยคนมีชุดเกราะด้วยอ่ะ เฮ้ยมีกับดัก อ๋อ เราคราฟได้มั้งเนี่ยมีหน้าไม้ด้วย เฮ้ยหน้าไม้ผมน่าจะพอคราฟได้อยู่ใช่ไหมอ่ะ ผมมีของคราฟของอ่ะ หน้าผมคราฟได้ไหมอ่ะ เราคราฟยังไงวะผมคราฟไม่เป็น เดี๋ยวผมหิวข้าวโอ้ยเดี๋ยวคนขอขอหาอะไรกินก่อนนะ โทเบนโถแล้วนะนี่คืออะไร ของกินเหรอโอเคผมกินขนมปังอร่อยจริงๆ เอาล่ะเราหาไอ้รูปชี้ก่อนนะมันจะมีรูปชี้ประมาณตรงแถวๆนี้อ่ะ ผมพอจำได้อยู่นะ นี่ไงคนจุ๊บชี้จริงด้วยเอาล่ะเออผมลืมไปแล้วมันไอ้ตรงคัสซีนนะ โอ้ผู้ช่วยผมไปไหนอีกแล้ว เราเมื่อให้เขาหาของไปกันนะ โอ้ยเรื่องผมก็นุ่มเหมือนกันนะนะผมก็แทบจะเอาตัวไม่รอดแล้วเรื่องผม เอาล่ะเราไปอยู่ไหนวะนี่ แล้วตรงนี้มันเอ่อตรงสีเฮ้ยเจ็ด เจ็ดเหรอ เลขเจ็ดตรงนะ เออไม่มีอะไรใช่ไหม เออไม่มีแล้วไม่มีอุ้ย
Even with your mind tied
มีเสียงแล้วสิเออไม่แน่ใจว่าคุณจะเมื่อว่าคุณจะกลัวแต่ว่าคุณไม่ถึงความกระหนัก เออนี่ไม่ใช่อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทันว่าเถอะ เก็บเก็บเก็บ เออผมตามเขาดีกว่าผมให้เขาเนี่ยเป็นเหยื่อล่อคนนะเหยื่อล่อคนดีๆของผมนี่แหละแล้วเขาเนี่ยเนี่ยจะต้องโดนพีชีพแน่นอนมาเขามาพีชีพมันพีชีพเป็นตัวเอง มันชีพเร็ว เอ้ยมันพีชีพขอมาเร็วมาแทน มันมันมาโดนเหยื่อล่อหน่อยเหยื่อล่อผมจำได้ตอนนี้เรามีเจ็ดนะเจ็ดโอเค ฮัลโหลชอบไปไหนมัวซัวเนี่ยผมนี่จะได้ตายแน่โอ้ยผมตายแน่ผมต้องกินนี่กินน้ำนะ เดี๋ยวโดนอีเหรียญของแน่นอน โอเค โอเคเฮ้ยมีสมองเลยเฮ้ย อันนี้คือการกลัวใช่ไหมอ่ะ อ๋อเหรอมั้ง เร็วมาเร็วฮัลโหล อะไรอันนี้มีเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ อะไร ฟันไหมเฮ้ยมีเลือดด้วยเฮ้ยได้ไงวะเนี่ยมีเลือดด้วย มาดิฟัน อุ้ยจะหิวตาย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะคุณมองไม่เห็นเมื่อกี้ผมกำลังตีอิดอยู่เลย เฮ้ยเป็นหมาเนี่ยมันตัวมันหมาจังเลยเฮ้ย อย่า อย่า อย่าทำไรพ่อผม ช่วยด้วย เออมันไปหาเพื่อนมันไปหาผู้ช่วยผมแล้วไม่ไม่ถ้าต่อผม อ่าแหละคุณตาย ยูสเปา อะไรเนี่ยเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่นี่ที่เดิมนะคนดีที่เดิม เอาล่ะเราจำได้ตอนนี้เรามีเจ็ดโอเคมีเจ็ดโย อ่ะรีบวิ่งหน่อยนะรีบวิ่งเลย แล้วเก็บ energy ไว้ มันอยู่ประมาณนี้ อืม ไปไปไป ไปวันรีบไป go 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 let it go let's go let's go ไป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  โอเค โอเค ว้ารอดแล้วคนนะขอพัก energy ก่อนแบบ มีคิดว่ามีตัวอะไรอ่ะ มันเป็นตัวอะไรวะนั่นน่ะโอ้เห็นไหม ตัวอย่างวะนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้ยโอ้ย shit เฮ้ยผู้ชมไม่ไหนอ่ะ ผมย่อไม่ได้อะคน เอาล่ะ ย่องนะ มันจะมาไหมผมย่อง เอาล่ะลงเงียบ เงียบๆวะนะเฮ้ยมันไม่เห็นผมอะ เฮ้ยมันไม่เห็นได้แต่บ้าแล้วนะ เฮ้ยผู้ช่วยอยู่ไหนขโมย เฮ้ยอยู่ไหน ก็อยู่ไหนเนี่ยคนผมไม่เห็นเลยเห็นก็ ผมว่านะ ที่เดียวที่เขาจะอยู่เนี่ยประมาณตรงนั้นนะโอ้ยไม่อยู่มาอยู่ตรงนี้โอน อุ้ยของเต็มเลยอะ มาทุกสีเลยมาทุกคอลเลคชันเลยนะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยของผมก็หาย เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดไม่ไม่ของใครอย่าไม่สนไม่สนเก็บให้หมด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  เก็บให้หมด เก็บให้หมดเก็บให้หมดไม่เหลือ เอาละ หวังว่ามันคงไม่มีของก็ของใช่ไหม โอ้ยตรงนี้อีกว้าวเยอะจริงๆ มันเก็บไม่ได้คน อุ้ยเฮ้ยอย่า no no เฮ้ยอย่าฟันก็ลองเจ็บอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าปนไม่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  คนทำร้ายผม ทำงานกับตัวนั้นดีเดียวคน วิ่งไหมเออการที่เราวิ่งเนี่ยมันเป็นผล อาจจะแบบมันอาจจะเป็นหมาแต่มันอาจจะวิ่งมาไม่ไวก็ได้แล้วก็คอผมก็อยู่ตรงนั้นด้วยคน ประเด็น เก็บของ เก็บ มีดมีดเออ โอ้ยของเต็มเลยนะ เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย no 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 เจ็บนะเฮ้ย เอาละเอามีดเอามีดเออ ผมก็มีมีดเหมือนกันอ่ะผมมีดโคตรแรงอ่ะเอาเลย Come on เฮ้ยอืมอืม เออ เออ เอออุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยตายตาย เอออุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บไม่ไหว ตาย จะตายทุกคนเพื่อนชุบทีเพื่อน โอเคเพื่อนช่วยเพื่อนช่วย โอ้ย โอเคผมรอดแล้วคนเอ้ยมันจะ drop ของของนั้นต่อราคาเอาละ เราผู้ช่วยผมไม่อยู่เมื่อไรครับผมอยู่คนเดียวได้ เอาละตรงไปมันตายแล้ว โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยตาจะลาย เกือบแตกแล้วโอ้ดูดิเรื่องผมอยู่นิดเดียว มีตัวไหมมีไหม มีหรือเปล่าเจไหมสวัสดีเพื่อน ขอพักก่อนแล้วก็วิ่งลันโกโก้ลันเร็วนะสปีลันตูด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 ู โอเคมันไม่มีอะไรเลยก่อน อยากเจอตัวอะไรเนี่ยไม่มีเลยเหรอ มีน้ำไหมหิวน้ำ ไม่มีแต่ไหนไม่รู้อ่ะคน กินได้ไหมอ่ะ เฮ้ยกินได้ด้วยว่ะ เฮ้ยดีจังเลยกินได้ของกินโคตรเยอะ
You walk through the hallway,
เออเดินผ่าน
and you come to a four-way hallway.
คุณจะเจอสี่ เออสี่ทางซ้ายไม่มันก็จบลงแล้ว
It's a dead end.
ห้องโถง ถูกทิ้ง
The right hallway has been
ด้วยป้าย
by much
พื้นเปียกเนี่ยเหรอ ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะโดนมันกัดตูดช่วยด้วย come on come on เว้ยเพื่อนเออจัดการมัน จัดการมัน เพื่อนช่วยด้วยฉันไม่ไหวแล้ว ฉันจะตาย ไม่ ลาก่อนโลกใบนี้เหลือ คุณตาย เป็นครั้งที่ร้อยล้านแล้วนะ โอ้ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ อยากเอาปืนนะเอาปืนสักที ยีอย่ามายิงกันไหมล่ะฮะมายิงกันเรามาสักยกกันไหมล่ะเราอ่ะ <laughs> เอาล่ะผมก็จบคลิปไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแล้วก็ขอบกอยก่อนนะครับก็ใครอยากเล่นอีกก็ ไปก่อนก็อย่าลืมเม้นต์นะแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆอาจจะทำคลิปนี้ก็ได้นะก็ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย